นี่คือร่างกายของเรา คลื่นสมองเนี่ยเขาเรียกว่าคลื่นสมองเบต้า และมันจะมีคลื่นสมองที่เรียกคลื่นสมองอัลฟา คลื่นสมองเทตาคลื่นสมองเนี่ยสีเนี่ยเป็นคลื่นสมองที่เข้าสู่ประตูจิตใต้สำนึก คุณสามารถเข้าไป manifest เข้าไปยังดินแดนมิติที่ห้าพูดง่ายๆ ตรงเนี้ยที่เรียกว่า pure consciousness หรือว่าณปัจจุบันขณะ ตรงเนี้ยที่เรียกว่าไม่มีตัวตน เป็นสภาวะที่คุณมีสามารถแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็เอาความรู้สึกระดับสูงใส่เข้าไป มันเป็นการซักซ้อมทางจิตในคลื่นสมองเทตา ดังนั้นถ้าคุณจะทำสมาธิเป็นสมาธิมือใหม่นะคะ เรียนเนื้อหาประมาณสามชั่วโมง คือเนื้อหาเนี่ยอ่ะไปเรียนตอนไหนก็ได้ค่อยๆมาเรียน แต่ว่าสามารถที่จะเริ่มทำสมาธิได้เลยยี่สิบนาที สองรูปแบบไปเลือกเอาว่าตัวเองจะจะจะทำแบบไหน ข้อมูลเยอะมากในเรื่องของสมองด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคลื่นสมองเกี่ยวกับสมองการทำงานของสมองด้วย แล้วก็มีเทคนิคการนำสมาธิยี่สิบนาทีสองค่ะสองสองรูปแบบให้คุณเลือก ฝึกสมาธิแล้วคุณเริ่มเปลี่ยนเกียร์คลื่นสมองตัวเองเป็นละ เปลี่ยนเกียร์คลื่นสมองไปปุ๊บคุณจะรู้ตัว แต่กายคุณจะหลับ แล้วพอถึงจิตใต้สำนึกปุ๊บก็ ไปต่อยอดเอาเอง สองสี่เก้าเก้านะคะ ก็คือคุณสามารถลงทะเบียนแล้วก็จีน่าจะดึงเข้ากลุ่มได้เลย